สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้อยู่ที่สุรินทร์ครับน้อง พี่น้องอยู่ที่สุรินทร์ลานช้างตรงข้ามโรบินสัน ทางค่าย Komatsu ได้เอารถมาโชว์ครับนะ มีอยู่ 3 รุ่นพี่น้อง 3 รุ่นนี่เป็น M0 รุ่น 10 ครับนะ M0 หรือว่า Komatsu PC 210 รุ่น 10 M0 ตัวท็อปเลย โอ้ได้ข่าวว่าใส่ปั๊ม 300 มาพี่น้อง ปั๊ม 300 ก็คือ ปั๊มของ PC 300 ครับนะ
30 ตัน
โอ้30 ตันนะครับของ 30 ตันเอามาใส่ตรงนี้ นะครับ ก็ถือว่าโอ้อย่างนี้ก็แรงดีเนาะ
แรงดี
แรงดีแรงดีนะ
แรงมหาศาล
แรง
heavy แท้100%
heavy คือทุกคันใช้ไหม
ใช้เฉพาะตัวรุ่นนี้ครับ
รุ่นนี้คือ 210 ใส่ทุกคันเลย
ใช่ใส่
เราใส่มาตั้งแต่ผลิตไหมตอน
ใช่ใช่
ที่ทั่วไปที่ใช้กันก็คือปั๊ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
300 นะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ปั๊ม300 นิ่ม
ปั๊มของ PC 300 นะพี่น้อง มันจะใหญ่นะ
พัฒนามาจาก200รุ่น8 M0
อ๋อรุ่นคือพัฒนามาจากรุ่น8
M0
รุ่น 8 M0 แล้วก็มาเป็นรุ่น 10 เนาะ 210ปั๊มใหญ่
ใช่ 21 ตันส่วงท้ายมา
บุงกีก็ยัง1คิวอยู่เนาะ
1 คิว
ตอนนี้1คิวถ้าเป็น รุ่น 8 มันจะเป็น
0.9
0.9 เนาะอันนี้กระโดดมา1คิวนี่ครับ
รองรับได้ถึง 1.2 1.3 สบายสบาย
อ๋อครับ ก
แรงเห็ลือ
ครับส่วน103ก็รอนะเนาะ103เนี่ย
103หล่อ
103รอกันครับเดี๋ยวเรามาดูไอ้ตัวสรรพคุณก็ใบแท็กปกติเนาะ
ไปปกติ
80 roller 7 carrier 2 ครับแต่ว่าปั๊มใหญ่เครื่องยนต์ก็
ใช่
6 สูบ
6 สูบ 165 ม้า
165เหมือนเดิมเนาะ21 ตันกับ100 กิโลกรัมพี่น้องน้ำหนัก ก็6 SAA 6
ใช่
6D70E-2 ประมาณนี้เนาะ
ใช่
รหัสของเขา รีดมาได้165 ตัวครับนะ แต่วัดรอบก็ 2,000 เนาะ
รอบ2,000
แต่ว่าต่ำสุดจะ 1,700 ไหม
1,850
1,850 นะ ตัวนี้จะปั๊ม 300ค่าตัวครับค่าตัวตัวนี้คือ
95 3ปกติมัน4.2 ล้านอ่ะวันนี้เอามาจัดโปรโมชั่น395
395ให้ถึงวันไหน
ให้ถึงวันไหนสิ้นเดือนนี้
เดือนตุลานะ
ใช่
ครับ
จัดงาน
วันนี้วันที่ 17 เนาะ 3.95 รอพี่น้องนะ 3.95 รอค่าตัวของเขานะ ก็ สอบถามได้ หรือว่าเซลล์ใกล้บ้านท่านหรือว่า Komatsu มี ศูนย์กลางมีเบอร์อะไรไหม
ศูนย์อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับศูนย์อุบล
ศูนย์สุรินทร์อุบล
นครราชสีมา
อ๋อ
ขอนแก่นอุดรนะศูนย์ใหญ่
แล้วเรา ไม่เรามีเบอร์ที่เผื่อมี FC หรือพี่น้องอยากได้อยากโทรคุยนี่นะ call center อะไรไหมมีเบอร์ กลางไหม
ใช่ไหม
สมมติเฮ้ย ผมอยากซื้อ Komatsu ทำไงอ่ะ
อ๋อ
ทำไงผมติดต่อใครไม่ได้อ่ะ โอเคครับนี่ก็คุยกับลูกพี่เขาเอาดูคร่าวๆพี่น้อง สำหรับ M0 รุ่น 10 นะ SAA 6D 107E-1 นะครับ นี่ครับตัวนี้นะ165 พลังม้า วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาทีครับนะวงสวิงก็ 12.4 รอบต่อนาทีครับนะ บุงกี bucket นี่1คิวครับ1คิว1คิวเต็มๆเลยนะครับก็ ระยะขุดลึกนี่ 6.5 ครับนะ สูงสุดก็ 7.160 ครับเมตรนะ ตีราคาปกติ นะครับ80นะ80นะครับ roller 7 carrier 2นะครับ final drive เดินเร็วมากตัวM0 ครับนะ เดี๋ยวมาดูปั๊มโอ้ผมไม่ค่อยเจอนะ นี่ครับ ปั๊มใช้ของ PC 300ครับนะ มาหึมาครับนะใหญ่มาก โอ้อย่างนี้กดสบายน้องนะสู้ อึดทนแล้วก็ แข็งแกร่งครับนะ โอ้ใหญ่มากครับปั๊มนี่ บึกเลย ใช้ของ PC 300นะพี่น้อง โอ้ บักเอฟเลย นั่นไว้ใจได้ เจอแข็งๆนี่ล้วงให้ดูเลย ค่าตัวไม่แรงครับนะโปรช่วงสิ้นเดือนตุลาเนี่ยนะครับ 3.95 ลอครับนะหลอดไฟ LED boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กได้ไหมน้องแผ่นเหล็ก3แฉกตรงนี้ เนี่ย โอเค คร่าวๆ สนใจก็ Komatsu เซลครับบางกอก Komatsu เซล นะครับส่วน103ครับ103นี่รุ่น10เหมือนกัน
พัฒนาปั๊มมาเหมือนกัน วางปั๊มลูกใหญ่กว่า130รุ่น8พัฒนาตัวปั๊มไฮดรอลิก
ตัวนี้พัฒนาขึ้นมา
ใช่จากรุ่น 8วางปั๊มใหม่ปั๊มใหญ่ขึ้นอัตราไหลเพิ่มขึ้น
เป็น อ๋อคือให้ไฮดรอลิก
ใช่ครับ
ไหลสะดวกสบาย
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ลูกพี่ ปุงกี้ก็ 0.65 ไหม
0.65
<laughs> โอ้ รอครับรอเดี๋ยวมาดูปั๊มหน่อย นี่ครับ โอ้ปั๊มใหญ่ ปั๊มใหญ่ครับนะใหญ่แล้วก็การ service ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ ค่าตัวของเขานะครับ โปรช่วงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3.1 ครับนะ 3.1 ดูช่วงล่างปกติก็7ตัว1 2 3 4 5 6 7 carrier 1ครับนะ สี่สูบน้องสี่สูบ
สี่สูบ
สี่สูบพร้อมไหม
เขามาเร็ว
เขามา <laughs> ว่ากันไป13 ตันครึ่ง ตัวนี้อยู่ที่ 3.1 ล้อเนาะ
3.1 ล้อ
3.1 ล้อนะน้องสอบถามได้
มาพร้อมกับปั๊มใหญ่บุ้งกีใหญ่
ปั๊มใหญ่บุ้งกีใหญ่บุ้งกีหล่อครับนะ ใช้เครื่อง SAA CD 95 LE-5 ครับนะครับก็ตระกูลเขาก็คือ CD 95 แล้วครับนะ นี่ก็ครับ
63 บุ้งกี
บุ้งกีก็ 0.0.63 อ่ะ วงสวิง 11 รอบต่อนาทีครับ 93 นะครับ capacity 93.5 พลังม้าครับนะ หรือว่าจะเป็นเริ่มต้นที่ 69.7 นะครับ กิโลวัตต์คูณด้วย 1.341 ก็จะรีดม้าได้ 93.5 ตัวครับนะวัดรอบเครื่อง 2,200 รอบต่อนาที ก็เป็นรถที่อึดทนแล้วก็ ใช้ดีอีกรุ่นหนึ่งครับนะ Komatsu นะครับ ใครชอบใหญ่ๆก็จัดไปครับนะไม่มีปัญหา เดี๋ยวมาดูรุ่นเล็กหน่อย รุ่นเล็กได้ข่าวตัวนี้น่าจะ15ป่ะ15โอ้15ครับนะ PC 30 MR
15.5วันนี้มา11
15.5 ปกติ
ใช่
15.5วันนี้มา 1.1 ครับ
พิเศษเลย
1.1 รอเลยครับ
1.1รอเลย
ตัวนี้ ลายไพปิ้งมีให้พร้อมนะครับ ติดลายแยกได้เลยนะครับ คล่องตัวสำหรับวางท่อประปาหรือว่า ทำถนนหนทางครับนะ จะเดิน เสาไฟหรือเอาไปใช้ในสวนนะครับได้หมดเลยเรามีใบมีดดันนะครับ ถึงสิ้นเดือนเนาะ
ถึงสิ้นเดือน
ถึงสิ้นเดือนนะน้องถึงสิ้นเดือนตุลานะครับ
พิเศษไปเลย
พิเศษPC 30 MR นะครับ ตัวนี้ 1.1 ล้อ ดาวอาจจะดาว 10 20% 5% แล้วแต่เครดิตนะ
แล้วแต่กำลัง แล้วแต่เครดิต
ครับแล้วแต่เครดิตว่าลูกค้าเก่านะ เหมือนกันครับ
245 2245 02
นะ อ๋อครับ
จัดไปเลย
ตัวนี้ก็131ปกติ3เท่าไหร่นะ
ปกติ35
35นะเจาะถึงสิ้นเดือนตุลาเนี่ยก็เป็น31พี่น้องนะ ทุกโชว์รูมเลยทุกที่เนาะ
ดีครับ
ทุกที่
ที่ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
ติดต่อสอบถามได้เลย
อันนี้ปกติก็ นี่ปกติ42เนาะ
42 395
42เหลือ395พี่น้องนะครับเอา
จัดไป
สนใจก็ สอบถามได้ครับ ที่ Komatsu เซลใกล้บ้านท่าน วันนี้มาโชว์ที่สุรินทร์นะผมก็รีวิวให้หน่อยนะ เอา เวลาหมดเวลาครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
กี่นาทีนะกี่นาที